คุณผู้ฟังคะ หลายคนอาจมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรู้สึกไม่ปลอดภัย ขาดความมั่นคง ชีวิตดูเหมือนจะหมดหวัง ความช่วยเหลือจะมาจากไหน มองไปข้างหน้ามีแต่ความไม่แน่นอน บางคนอาจกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิต รู้สึกสับสน กลัว ความช่วยเหลือจะมาจากไหน ขอเราอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ เพราะชีวิตของเราอยู่ในที่มั่นคง อยู่ในแผนการของพระเจ้า ขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เข้มแข็ง สัตย์ซื่อ ทำดีต่อไปค่ะ ด้วยความเชื่อ สิ่งดีๆ การอัศจรรย์จากพระเจ้าจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา พระองค์ผู้ทรงเริ่มการดีในเรา จะทรงช่วยเรา นำเรา และอยู่กับเราตลอดไปค่ะคุณผู้ฟัง ดังพระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมฟีลิปปี บทที่ 1 ข้อที่ 6 ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าแน่ใจว่า พระองค์ผู้ทรงตั้งต้นการดีไว้ในพวกท่านแล้ว จะทรงกระทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น หรือท่านกำลังเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากของชีวิต และต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต เช่น ต้องการอาหารของใช้ประจำวันต่างๆ คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาเป็นกรณีพิเศษได้เลยนะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 หรือสะดวกส่งมาทางอีเมลก็ได้ค่ะ vop@voiceofpeace.org ค่ะ โทรศัพท์ก็ได้นะคะที่หมายเลข 053-242-654 และหมายเลข 053-260-627 ค่ะ ทางทีมงานจะพิจารณาในการส่งมอบสิ่งของให้ตามความเหมาะสมและตามที่จำเป็นค่ะ ขอสันติสุขของพระคริสต์จงครอบครองชีวิตและจิตใจของคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ